สวัสดียามมื้อแลงพี่น้องครับมาฮอดแล้วมาฮอดแล้วฮอดเฮือนอีพ่อโต้งแม่ปีแล้ว เดินทางมาจากอุบล โอ้เพื่อสิฮอดกับเมื่อยเอเล่ อ้าวมายังน้อยๆเนี่ยสวัสดีครับโอ้ มาฮอดแต่เหิงเนี่ย
มาว่านครับ
มาอยู่นี่น่ะ
ครับ
อย่า
ฮอดวังสี่โมงแรกนี่แหละ
มาเมื่อวาน
ครับ
โอ้โอ้ยมาก่อนกันตัวนี้สะพอเด้อกว่าโทรหาบ่เห็น มาสวัสดีพี่โอ้ยขี้เราอีดีตัวคนนี่ มาแล้วครับพี่น้องครับคนน้อยครับจานร้อย พ่อกันอีกแล้วครับมาพ่ออยู่บ้านอีแม่ปีอีพ่อโต้ง
ครับ
<laughs> มาเฮ็ดหยังอยู่นี่
ก็มาเล่นซื่อๆครับมาหายายครับ
มาเล่นซื่อๆ เตี้ย
ครับ
ใส่ละคือว่าแม่ลำเผากับจานใต้กะมา
เพิ่นกลับบ้าน
เอาเมื่อใส่
หนองบัวลำพูครับ
โอ้ไปหนองบัวลำพูแล้ว
ครับ
โอ้ยว่าสิมาช่วยจูน้ำอยู่ แล้วแล้ว
ทีแรกเพิ่นว่าสิอยู่นั่นแหละ
เตี้ยเพิ่นฮู้ว่าข่อยสิมาอยู่บ่
บ้าน เนาะฮู้ครับฮู้เว้าเพิ่นฟังอยู่ครับ
โอ้ยเห็นในเฟซอยู่
ครับ
อืม ไปใส่เบิดบาดในเฮือนเฮา
ยายออกไปบางหันครับไปเลี้ยงงัวพ่อใหญ่ก็
เอาบ่มีผู้ใดอยู่ติซั่น
บ่มีใครอยู่ครับ
พ่อใหญ่ก็บ่เห็น
ครับ
ว้ายโอ้ยอุตส่าห์มาว่าสิมาเล่นน้ำ ว่าสิแวะมาเล่นน้ำกินข้าวแลงน้ำซะดอกว่า ตึกสิลวงเข้าไปหา เต็นท์รถ น้ำหมู่อยู่พุ่นน่ะเอ้ยเห็นแต่เฮือนอยู่แต่เฮือนเท่าซั่นน่ะ
ยายออกไปเลี้ยงงัวบางหันครับ
ใช่ล่ะส่งไหนส่งพุ่นติ
ครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
ลงมานี่แหละ
เตี้ย
ครับ
อ่อนซื้อบักสมมาฝากแล้วบักสมฝากยายก่อน
เนี่ย
จักสิได้หยังมาฝาก ฟ้าบอกมาเอาเอาไว้ให้ยายนำ
ครับ
บักสมน้อยบักสมน้อย หวานอยู่ เห็นนำทางเลยจอดซื้อบ่มีแนวฝากว่าสิมาซื้อซีนซอยจักโลสองโลสนอกว่า
มีใครอยู่
โอ้
ยายออก
เฝ้าเฮือนตัวสนะ
ครับเป่าเฮีย
เอาไงเฝ้าเฮือนพี่น้องเอ๋ย บรรยากาศยังเหมือนเดิม
หลอกเฮียน
เอาเราลอกเฮือนบ่ไปหยังดอกเอาไว้พุ่นละไว้เถียงหน่อยเจ้าพุ่น บรรยากาศยังเหมือนเดิม
คือเก่าครับคือเก่า
คือเก่าคือเดิมบ่ได้มาแต่ดนแต่นาน เอาเดี๋ยวจังได๋จังสิออกมาเล่นน้ำอีแม่ใหม่ดอก
ครับ
มื้อหน้าแต่มื้อนี้ได้แวะมานะครับเบิ่งบรรยากาศคือเก่าคือเดิมพี่น้องครับ คิดฮอดคิดถึงทีมงานเฮา โอ้ ดอกบักม่วงคืองามแท้บัดนี้ บ่มีผู้ใดอยู่เฮือนครับพี่น้องมีแต่คนน้อยอยู่ผู้เดียว
ครับเป่าเฮียนครับ
อีหยังนั่นลูกสีใหม่บ่นั่น
ลงสีใหม่ครับ
โอ้ พาไปเบิ่งกันน่ะมันเป็นจังได
สีบัดไหนแคดบัดนั่นครับ
โอ้ เอาก็วางสั่น <laughs> แน่
ไกล
โอ้ไก่ติ โอ้ เพิ่นเอางัวไปเลี้ยงว่าติอีแม่
แม่นครับ
นี่นี่คอกงัวยังยังยังอันมีหญ้าอยู่นี่ ปาดดาวลงสีใหม่ตัวเนี่ย
ดาวลงสีใหม่เลย
อืม ลงสีหน่อย
ครับ
อืมเฮ็ดตะเปาะอยู่บัดนี่ โอ้เขาท่าตัวละ สีขาวเองบ่ต้องแก้ไปสีทั้งหลายเนาะ
แม่นครับ
โอ้ย
ห้ามก็ได้แก็บก็ได้ครับ
เด้
แม่นครับ
โอ้ บ่แม่นพ่อใหญ่ติอันใส่ปลาอยู่นั่น
บ่บ่ครับ
ผู้ใดมันใส่ปลาอยู่นั่น อ่ะมาฮอดแล้วพี่น้องเอ๋ยบาดนี่มาเล่นมาเยี่ยมมายามกันคือเก่าคือเดิมเอาใหญ่เพิ่นมาฮอดเมื่อวานนี่เพิ่นว่า
แม่น
ผู้ใดอยู่แน่ศาลาน้อยเจ้า
อยู่ผู้เดียวครับ
อยู่ <laughs> ห่วย
คือเก่าแหละครับ
อยู่ผู้เดียวเฝ้าเฮือนตัวเนี่ย
เฝ้าเฮียนครับ
ว่ามันพ่อใหญ่ย่างเบิ่งกันนะผู้ใดเราใส่ป่าบ่อยู่ มาฮอดปัดบ่เห็นไผพี่น้องเอ้ยเห็นแต่อ่าวใหญ่ผู้เดียว อีแม่เราไป เลี้ยงงัวว่าซั่น
ไปเลี้ยงทางไหนครับอยู่
โอ้เพิ่นอ้อมหัวใหม่บ่ทางนั้น
ก็บ่เห็น แม่นครับ
โอ้ทุ่งนาน้ำยังเต็มปุรูอยู่ตัวน้ำน้องนี่ มากินปลาอีพ่อตวงบ่ อีพ่อบ่อยู่อีแม่บ่อยู่แม่ลำเผากับจานตายกับเมื่อ
เนี่ยวางบ่ายเหรอครับ
เอาเต้โอ้แสดงว่าสวนกับข่อยซะนะ ข่อยก็ออกมาบาย เพิ่นก็เมื่อบายอีพ่อเราใส่อีหยังไปเบิ่งกันนะ ไปเอาไปเบิ่งนำพ่อใหญ่ดู มาเดี๋ยวก่อนสิเข้าไปขอนแก่นพี่น้อง มาเล่นกับเอาใหญ่นี่ล่ะ เพราะว่า คุณแม่ก็ไม่อยู่คุณพ่อก็ไม่อยู่ เลาะเล่นอยู่น้ำมันนี่ละบาทนี่ อยู่ผู้เดียว เอาใหญ่เอ้ย นี่ละบ้านนอกบ้านนาโอ้โหมันคือเหี่ยงแต่เนาะมันโอ้ให้หน้าเพิ่น พ่อใหญ่เราใส่หยังเนาะเนาะ โอ้ใส่หยังเนาะสะบอเนาะ ใส่หยังเนาะทางนั้น โอ้ใส่ปลา น้องน้ำเราคืองามแต่ เราใส่ปลาเอาผักตบมาใส่ปลา จัดเชิญเราเปิดร้านบ่บุนี่
คือบ่ปัน
ปิดแล้วว่าจังเนาะค่ำเหรอ โอ้ดอกมะม่วงคืองามตัวนี้
ดอกม่วงกำลังเป็น แต่ว่าจักสิ
<laughs> พี่น้อง
แต่ว่าจักสิได้กินหน่วยบ่ได้กินหน่วย
พี่น้อง แต่พี่น้องยังถามหาอยู่เอาไงไปไสว่าซั่นว่าบ่เห็นนำกันอยู่บ้านว่าซั่นโอ้
แค่
เพิ่นเมื่อบ้านอัน ม่วงสามสิบแสดงว่าออกจากม่วงมาพี่เลยตัวซั่นน่ะ
แม่นครับ
อืม เอาเอาเอามาหอดมาอยู่พี่คือเก่า มาเล่นน้ำอีแม่อีพอคือเก่า เฝ้าเงินเฝ้าซ่านตัวนี้ไปจังไดเมื่อบ้าน
ก็ สบายครับ
อำเภอม่วงผู้ใดอยู่บ้านเนี่ยเฒ่ายายติ
ยายนะครับ
อืม
ที่บอกพริกคือเก่าเพิ่นแหละ
ปลูกบักพริก
ครับ
นี่นี่นี่ว่าสิเฮ็ดปลูกคือกันอยู่หน้านี่ว่าโอ้แต่ว่า ปัจเจ้าของบัดแลนมาพี่แล้วบัดนี้ ที่แรกว่าทีมงานพากันเฮ็ดบักพริกปลูกบักพริกคือกันแล้วว่าผู้บ่าวไทบ้านสนุก
ก็ ได้ได้ถุงละพันอยู่
บักพริกยายน่ะไหน
แม่นครับ
ถุงหนึงจักโล
สิบโล
โอ้ถุงถุงละสิบโลโลละร้อยตัวนั้น
แม่นครับ
บักพริกสดหรือพริกแห้งนี่
บักบักพริกพริกพริกสดนี่แหละครับ
โอ้ อยู่บ้านน่ะไหนเจ้าอยู่บ้านจักมื้อว่าหั่น
แม่นครับ อาทิตย์กว่าๆนี่แหละครับ
อาทิตย์กว่าๆแฟนครับ เอฟ ซี ถามหาหลายอยู่เด้บ่เห็นอยู่น้ำจัดลอยอยู่บ้านว่าซั่นนะเพิ่นบัดซัดมาพี่ก่อนพี่น้องเอ้ย
กลับบ้านครับกลับบ้าน
<laughs> ออกจากบ้านซัดมาพี่เลยว่านี่แม่ โอ้แน่นอนเจ้านี่ ขาลุยกันตัวนี้ไปอย่างเดียวตัวนี้
ไปอย่างเดียวครับ
ชีพจรลงเท้า
มึงเนี่ยมึงได้บ่กักตัวไปบ่หันเลย
เออเนี่ยอยู่ในกักตัวศาลาน้อยเจ้าเลย โอ้เอาบรรยากาศนี่คือเก่าเนาะ
ครับ
เดี๋ยวสิมาซอยจุน้ำอยู่ มาฮอดขอนแก่น สิไปหาทีมงาน สิเอารถมาเช็คน้ำพี่น้องครับเพราะว่ารถครบรอบเช็ค น้ำมันเครื่อง เช็คเอียงก่อนเช็ค ครบหมื่นกิโล
เช็คสุขภาพ
เช็คสุขภาพรถนะครับผมมื้อนี้ก็เลยได้เข้ามาเล่นน้ำ เอาไง นะครับผมบ่ฮู้ได้เพิ่นมาอยู่นี่ เพิ่นบ่ได้ทักหานะครับฮู้แต่ว่าแม่ลำเผาก็จันตายอยู่พี่ว่าซั่นได้ยินพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ว่าใหญ่ก็อยู่พี่ก็เลยเข้ามาหามาเห็นผู้ดีครับอยู่เถียงผู้เดียวอยู่ศาลาน้อยผู้เดียว
ครับ
แต่ว่าบ่เห็นอีพ่อโต้งแม่ปี อ่ะบ่ไปหยังจังสิออกมาเล่นน้ำใหม่ดอก
ครับ
นะครับ ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว ขอสิได้เข้าเมื่อพุ่นก่อน
ครับ
เข้าไปหาอบตเอก่อน เนาะ
เอาต่อดิ
เอา อบตก่อนจังว่ากันเดี๋ยวจะออกมาเล่นน้ำใหม่เด้อ
ครับครับเดี๋ยว
โอเคครับพี่น้องครับเอาโอเคโอเค
เดี๋ยว บอกยายให้
เดี๋ยวบอกยายเด้ฝากบอกสมไว้ให้เราครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับ
ไปบาดนี้ นอนเฝ้าเถียงอยู่นี่ละเจ้าผู้เดียว <laughs> เขาไปหาทีมงานทางขอนแก่นก่อนมื้อแลงเธอได้ไปรับจอบร้องเพลงว่าจัก
ไปงานทางไหน
นะ
ไปงานทางไหน
ไปหารับจอบเรียนอยู่น้ำลานนี่แหละ จักหมองสองหมองนี่แหละพอได้จวดจัด
ครับ
จักสิได้ ออกมาใหม่มื้ออื่น มื้อนี้เอา ผสมตอนอีแม่ นะ จะได้ไปหาเบิ่งก่อนเทื่อมีร้านรับจอบซะก่อนซ้ำถาร้านลูกพี่เปิดใหม่ สิไปอยู่น้ำเพิ่นอีกจักคราว ว่าสิไปลาวก็บ่ได้ไปง่ายดอกพี่น้องเอ้ยแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ทักทายมาหลายซะเหลือเกิน
ติดติดติด
ยามไหนเจ้าสิไปลาวว่าซั่นว่าบ่ได้ไปจักเที่ย
สิได้ไปบ่ได้ไป
มันยากนี่แล้ว ยากนำโควิดเพิ่นก็บ่เปิดด่านให้พี่น้องเอ้ยอยากไปอยู่ก็ไปบ่ได้ เฮ็ดจังได๋แล้ว โอ้แหอีพอตวงว่าหอยตวนอยู่
แม่น แม่แม่ขาดนะ
เราได้ใส่หาใส่หนูใส่หยังบ่บุนี่เห็นบ่มีหนูบ่
ใส่ก็บ่ได้ ไปใส่อยู่ว่านก็ได้
เต้
บ่ได้
เราไปใส่อยู่แม่นบ่
แม่น
พอจะตายได้ไปใส่หนูใส่หยังกันอยู่บ่เรา
เนาะ บ่
เพิ่นอยู่จักมื้อว่างั้นอยู่บ้าน เพิ่นมาหา อีแม่ตวงพ่อปีจักมื้อ
เพิ่นก็มางานเด้
โอ้ยแม่ปีพ่อตวง <laughs> โอ้เพิ่นมางานว่าเพิ่นไล่สดว่างั้นน่ะบ่
ครับ แม่นครับ
โอ้เอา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 เพิ่นมางานซื่อๆแหละเพิ่นแล้วเพิ่นก็เลยเมื่อเนาะ
ครับ
นึกว่าเพิ่น มา อยู่พี่ประจำซะดอกแสดงว่าเที่ยวไปเที่ยวมาคือกันตัวซั่นน่ะ
ว่าตัดอ้อยบ่ทันแล้วครับ
ผู้ใดตัดอ้อย
อ้อย อ้อยอ้อยเพิ่นแหละ
อ้อยอันจะ
ยายเผา
อ้อยแม่ลำเภา
ครับ
อืมเพิ่นตัดอ้อยบ่ทันแล้ว รถสิบล้อรถหกล้อเพิ่นก็เลยไปแก้อ้อยเพิ่นเถอะ
แม่นครับ
อืมเอาเอาเอาโอเคโอเคซั่นน่ะ เอาไปดอกบัดเนี่ย
ครับครับสวัสดีครับ
ว้าวสองเทื่อแล้ว <laughs> ว่าสิไปสองเทื่อแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้สิออกมาเล่นน้ำบ่แน่มื้อแลงอาจสิมากินข้าวแลงน้ำกันบ้าง
โอเค ครับครับเฮ้ ครับครับ
แต่ว่าอาจสิยองกับทีมงานอยู่ในพุ่นละอืมสองเทื่อละหวัดดีกันอยู่นี่บ่ได้ไปไสมาไสจักที
บ่ได้ขึ้นรถ
กุญแจรถข่อยเด้โอ้ยอยู่พุ่นพุ่น อ้าวโอเคพี่น้องเดี๋ยวจังว่ากันนะครับมื้อนี้ออกมาฮอดเฮือน อีพ่อโต้งอีแม่ปีแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่ก็เลยพ้อแต่อ่าวใหญ่เป็นตาย่าน นะครับสิเข้าไปขอนแก่นไปธุระมื้ออื่นสิเอารถไปเช็คไปตรวจ นะครับนี่บรรยากาศยังเหมือนเดิมคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้ผมมีหยังหลายพี่น้องครับแจ้งข่าวพี่น้องว่าอาจารย์ร้อยมาฮอดแล้วนะครับเดี๋ยวสิมาตุ่มโฮม นะครับนัดหมายกันอีกเทื่อนึงกับอีพ่อโต้งอีแม่ปีนะครับมากินข้าวกินน้ำกัน นะครับผมเดี๋ยวจังพอกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะนะครับคลิปนี้ เอาซ้ำนี้ก็แล้วกันมาฮอดแล้วฮอดแล้วสิเขาขอนแก่นนะครับผมเอาสบายดีอยู่ดีมีแห้งยามมื้อแลงพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับไปแล้วไปแล้วบัดนี้ โอ้กุญแจรถมาขอบคุณครับ
ครับครับครับ